หลักสูตรการเรียนการสอนแบบบูรณาการ การเรียนการสอนในปัจจุบัน มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันกับอาจารย์ผู้สอน มีการออกแบบเนื้อหาให้เหมาะสมกับผู้เรียน และสอดคล้องกับอัตลักษณ์วัฒนธรรมท้องถิ่น ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัจจุบันหลักสูตรบูรณาการได้รับความสนใจมากขึ้น เนื่องจากเป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนเป็นหลัก ให้เด็กมีความสมบูรณ์พร้อม ทั้งวิชาการความรู้ คุณธรรม จริยธรรม และวิชาชีพ เป็นการพัฒนาเด็กอย่างเหมาะสม สอดคล้องกับวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีความหลากหลาย โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่โรงเรียนดารุลบารากะฮ์ ตำบลบานา อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี ภายใต้ร่มเงาของการบริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วมของมูลนิธิบ้านเด็กกำพร้าปัญญาเลิศ มีแนวความคิดที่สนับสนุนและจัดการเรียนการสอนเรื่องหลักสูตรบูรณาการด้วยเช่นกัน คือการสอนวิชาสามัญ ศาสนา และอาชีพ สอนรับกับกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งเป็นเด็กนักเรียนที่ลำบากยากจน ด้อยโอกาสในสังคม โดยมีแนวความคิดว่าการจัดกระบวนการเรียนการสอน หลักสูตรแบบบูรณาการ จะช่วยหล่อหลอมให้เด็กสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองให้เป็นคนดี มีวิชาความรู้ คุณธรรม และจริยธรรมที่ดีงาม เป็นแบบอย่างที่ดีในสังคมได้ อาจารย์ฮาลูมาแมตีเมาะ ผู้จัดการอำนวยการโรงเรียนดารุลบารากะฮ์ มูลนิธิบ้านเด็กกำพร้าปัญญาเลิศ เล่าว่า สาระสำคัญของการเรียนการสอน หลักสูตรบูรณาการ คือสอนให้เด็กได้เรียนรู้ตั้งแต่เดินเข้าสู่ประตูโรงเรียน จนกระทั่งเด็กเดินออกจากที่นี่ไป
ก็ตั้งโรงเรียนนี้ก็มีอุดมการณ์นิดนึงก็คือที่มาที่ไปนี่ก็คือมีทั้งหมดสี่อย่างที่ที่ได้ทำขึ้นมานะจากจากจิตใจที่อุตสาห์ทุ่มเทตรงนี้เนี่ยก็คืออย่างที่หนึ่งเนี่ยอยากจะให้ ทำงานนี้ก็คือโรงเรียนนี้นะก็คือมองให้กว้างไกลไงคือการมองมองกว้างไกลก็คือเราสามารถให้โรงเรียนนี้ อยู่อยู่อยู่จนว่าคนข้างนอกเนี่ยเห็นเราก็คือแบบนี้ประการที่สองแล้วก็คือ จะให้มองเชิงลึก ก็คือลึกยังไงลึกตรงที่ว่าเวลาเราอยู่ที่นี่ใช่ไหมโรงเรียนอยู่ที่ปัตตานีเนี่ยแต่คนต่างประเทศเขารู้โอ้โรงเรียนดารุลบารอกะฮ์นี่มีอยู่ในอยู่ในโลกนี้ด้วยประมาณนี้ไงคือคนสามารถรู้เสิร์ชมาได้เข้าหากันทีนี้อันที่สามก็คือเป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างนี่ก็คืออยากจะให้โรงเรียนนี้เป็นตัวอย่างให้กับทุกๆคน สามารถที่ว่าเออนำเข้ามาแล้วไม่กลับเปล่าประมาณนี้ก็คือสามารถเป็นตัวอย่างและก็นักเรียนก็เป็นตัวอย่างครูเป็นตัวอย่างแล้วก็ทุกคนที่อยู่ทำงานที่นี่เป็นตัวอย่างให้กับสังคมลำบากมากเลยอันที่สี่เนี่ยเพราะว่าทำงานเนี่ยทำงานศาสนาต้องมีการเสียสละสูงมากแล้วก็สิ่งที่เราได้มากับเราเสียไปเนี่ยมันมันรู้สึกว่ามันต้องมันต้องแลกกันอะบางครั้งก็พูดได้ว่าเออต้องแลกกับชีวิตเราอะและทีนี้เราต้องทุ่มเททีนี้ก็สิ่งที่เราต้องรับต่อไปก็คือเรา รับต่อพระเจ้าเนี่ยก็คือเราไม่ทราบว่าความยินยอมเนี่ยขนาดไหนนั่นแหละก็คือเราต้องระมัดระวัง
เมื่อเด็กเดินเข้าประตูโรงเรียน ทั้งครูและเด็กจะมีการทักทายด้วยการสลาม เป็นวัฒนธรรมอันดีงาม ที่แสดงถึงความเคารพซึ่งกันและกัน ส่งมอบความรู้สึกที่ดี แสดงถึงความรักความปรารถนาดี ความสงบและสันติจากใจสู่ใจ เป็นการขัดเกลาทางจิตใจของเด็กให้มีความอ่อนโยน ตั้งแต่เริ่มต้นก่อนเข้าสู่กระบวนการของการเรียนรู้ในห้องเรียนจากนั้นเด็กเดินมาเข้าแถวเพื่อเคารพธงชาติพร้อมกัน กิจกรรมการอ่านดูอาเพื่อขอพรอัลเลาะห์
ورسوله رب اشرح لي صدري.
หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมหน้าเสาธง เด็กเดินแถวเข้าสู่ชั้นเรียน ซึ่งจะมีการเปิดเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาล ประถมศึกษา จนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย การเรียนการสอนด้านศาสนา มีการเรียนการสอนอัลกุรอาน ในแต่ละระดับชั้น จะสอนไม่เหมือนกัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับทักษะการเรียนรู้ของเด็กระดับชั้นอนุบาล จะสอนแค่การอ่านอย่างเดียวทั้งชั้น คือแบบกิรออาตี ส่วนระดับประถมศึกษาจะเน้นให้เด็กอ่านแบบท่องจำและโต้ตอบกับครูผู้สอนได้ ทั้งแบบอ่านพร้อมกันทั้งชั้น และอ่านแบบตัวต่อตัวกับครู ทำให้เด็กมีพัฒนาการดีขึ้น ท่องจำได้มากขึ้น และค่อยๆซึมซับเนื้อหาสาระของหลักศาสนาสู่การปฏิบัติได้อย่างเข้าใจ ความโดดเด่นของการเรียนการสอนศาสนาที่นี่ คือการสอนสี่ภาษา คือภาษาไทย ภาษามาลายู ภาษาอาหรับ และภาษาอังกฤษ เพื่อให้เด็กมีพัฒนาการทักษะการสื่อสาร ภาษาและวัฒนธรรม ซึ่งถือเป็นการบูรณาการการศึกษา ด้านการเรียนการสอนศาสนาได้อย่างน่าสนใจ และได้ผลเป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่ง เด็กสามารถเรียนรู้ภาษาที่หลากหลาย และพัฒนาฝึกฝนทักษะความรู้ความสามารถพิเศษของตนเอง
แผนผังกลอนสุภาพอ่าวรรคหน้ามีกี่คำ แปด อ่าแปดคำวรรคหลังก็
มีแนวคิดและอุดมการณ์การก่อตั้งโรงเรียนที่สำคัญ สี่ ประการ คือมีสายตากว้างและมองการไกล รู้เท่าทันสถานการณ์และความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น มีความลึกซึ้งในสาระ ความรู้ หลักศาสนา และวิชาการต่างๆ นักเรียนและครูเป็นตัวอย่างในทางปฏิบัติทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ยึดหลักคุณธรรม การทุ่มเทเสียสละ โดยเด็กจะต้องได้รับประโยชน์สูงสุด คนทำงานยึดหลักศาสนาและรับผลตอบแทนจากอัลเลาะห์ และที่สำคัญจากแนวคิดและอุดมการณ์ที่มุ่งมั่นในการก่อตั้งโรงเรียนดังกล่าว ความคาดหวังของครูและผู้บริหารโรงเรียนต่อเมล็ดพันธุ์น้อยๆ ที่จบการศึกษาจากที่นี่ คือต้องการให้พวกเขามีวิชาความรู้ มีหลักศาสนานำทาง และประพฤติปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง เป็นคนดีของสังคม มีคุณธรรมประจำใจ รู้จักการให้และรับในสำนึกที่ถูกต้อง และรู้จักการแบ่งปันแก่ผู้อื่นและสังคม ปัจจุบันโรงเรียนดารุลบารากะฮ์ มูลนิธิบ้านเด็กกำพร้าปัญญาเลิศ มีเด็กนักเรียนทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน ครูผู้สอนจำนวน ห้าสิบสาม คน จากคำกล่าวที่ว่า กล้วยไม้ออกดอกช้าฉันใด เปรียบเสมือนการศึกษาไทยที่รอคอยเก็บเกี่ยวผลที่ยาวนานฉันนั้น เป็นความหวังต่อการเปลี่ยนแปลงในระยะยาว ผ่านกระบวนการพัฒนาคนด้วยการศึกษา ที่สำคัญคนทำงานด้านการศึกษา ต้องเข้าใจรากฐานวัฒนธรรมท้องถิ่น ความคิดความเชื่อของคนในสังคม และกระบวนการเปลี่ยนแปลงต้องลงลึกถึงจิตวิญญาณ คือความคิดจิตใจ สติปัญญา และพฤติกรรมอันดีงามเหมาะสม จึงจะพัฒนาคนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบได้ เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณธรรม และความมีศิลปะในการดำเนินชีวิต มีความสุข และให้คุณประโยชน์แก่ผู้อื่นและสังคม